คิดน้ำบาดที่เซบีรต่างกันแย่งสงมคือมากไฟโอก,กอดที่เคยอุ่นเละเตที่เจ้าวางใจคิดบุตรทันจะลบกนะลุกออกไปได้ยังไงหวานองจืดไปายก็ต้องมีคำมาอธิบายคิดจะหักกันไปจนตายแตต้องมีดามาให้สลายหวาน เนอทำติดเจ้าว่าเวอรแต่เจ้าเวอรม่เคยเดิน <Yeah S 1> จากนั้นเฮากลาได้เด็ความหักโบมีขอบเขตจากนั้นเฮากลได้เอิอเอาุู้ชนดใจากนักข่มหักเป็นเฟดตั้งโลงคือกับเก็บเปนแต่ละคนเลยสังเกตว่าเป็นอย่างที่มันเป็นเหุเดี๋ยวนี้พวกเฮาเริ่มกันความหักของเฮาเป็นมันเดี๋ยวนี้เฮาบ่ลมกันชีวิตของเฮาเป็นผันเดี่ยวชายหักกันได้ชีวิออตกับคงสบายแต่คงโทษไถ่โบได้ความหัก ี๋ยวนี้เฮาบ่ลงกันชีวิตของเฮาเป็นผันแต่ชายยังหักกันได้ชีวิตกับคงสำายแต่คงโทษให่โบได้ความหักหานต้นจืดไายบต้องมีคำมาอธิบายคิดจะหักกันไปจนตายแต่ต้องมีเดามาให้สล,ล,ล,ลา<ะ>ยนี่ครับจึงยางแตกครับยางระเบิดยางระเบิด <depende S 1> ขับมาถามตัวเองว่ามาทำไมมาแล้วพี่ เดีย๋ยวดูลูกๆพวกเราครับดูสภาพกลายเป็นรถวิบากกันไปหมดแล้วเอาเอาโซ่มาวัดยางเนี่ยทางอยากจะบอกว่าเปลี่ยนไปมากครับอ้หหไไม่่ตตกกลลุนนนัาที ตอนนี้นะครับพวกเราหลังจากเมื่อยก้นแล้วเราก็มาแวะเติมน้ำมันกันอยากบอกว่าอย่าขี่มอเตอร์ไซค์มาเลยนะครับหลวงพระบางครั้งต่อไปบินหรือไม่ก็รถตู้นะครับทางมันเปลี่ยนไปเยอะมากนึกว่าเอาดีเทคเตอร์มาทางอย่างนี้ต้องดีเทคเตอร์แต่ดีเทคเตอร์ก็มีขั้วครับกวดทรายหินทุกอย่างใช้ปังดีกว่า ข้าวี่ไปในใหน้าดกวห่างทางแบบทางทิศตะบนปลายเลยนะแต่แบบ <c oughs> แต่ทางที่อ่ะแต่ถนนเหมือนบางน้ำเปรี้ยวอ่ะ <c oughs> <c oughs>